ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟมหาชัยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับ ก็จะคึกคักแต่เช้าเลยครับ ของขายคนซื้อคนขายครับ มีมะม่วง โลละ100มะม่วงเบา
ไม่ต้องแตะ
เขาเพิ่งเอามาลงเป็นถุงเป็นถุงนะครับ ผักเยอะดีครับที่นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่14 ธันวาคมนะครับปี 2567 เดี๋ยวคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ตลาดมหาชัยนะครับเดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดเช้าที่นี่ครับ ขณะนี้เป็นเวลาตี 5นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวปุ้ยพามาเดินชมครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับที่นี่ครับ ซึ่งคลิปนี้เป็น น่าจะเป็นคลิปที่2หรือที่3นะครับที่ปุ้ยพามาเดินที่นี่ครับเพื่อนๆ ไปเดินไปดูกันครับ ผักเยอะมาก ตลาดเช้า มาแต่เช้ากันรถไฟออก 5 บาท 20 บาท ก็ตั้งแต่ตี 5มีมะม่วง โลละ100มะม่วงเบา
ไม่ต้องแตะ
คนเยอะครับแต่เช้าเลยตี 5
เอาออกมาให้หมดหนูเนี่ย
ลองมาเดินดูได้นะครับแต่เช้ามืดนะครับเขาเปิดนะ ก็ ส่วนมากก็เป็นผักนะครับ มีปลาด้วย
แป๊บยาแป๊บยาจ้ะ
อ๋อนี่เต้าหู้ป่ะ
ค่ะ
ครับ
5 ก้อน 20ค่ะถั่วเหลืองจ้ะ
5 ก้อน 20
เป็นอาหารเจได้เป็นอาหารโชว์ได้
อ๋อ
ต้มผัดทอด
ต้มผัดทอดนะป่ะ
พะโล้
ครับ
ได้ค่ะ มีถั่วเยอะ
ครับ เดินดูก่อนป่ะ
กินแล้วบำรุงสมองบำรุงสุขภาพ
อ๋อ เพื่อสุขภาพนะป่ะ
ถ้าแกงจืดก็ใส่
ครับ
ซีอิ๊วขาวต้ม
ครับ
ผักชีอะไรเงี้ยถ้าคนไม่กินเนื้อสัตว์ก็ใส่ไข่เป็นมังสวิรัติได้
ก็แทนได้เลยนะป่ะ ครับ
แทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์นะ
ประมาณนี้ได้เพื่อสำหรับคนที่
ครับ นี่เขา
ต้องการสุขภาพ
นี่เขาเปิดขายกันแต่เช้านะป่ะ
ก็ตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่อ๋อแล้วฝั่งที่เป็นตรงตลาดฝั่งนู้น
ตีสี่ อันนั้นก็จะตั้งแต่4 ทุ่ม
อ๋อกลางคืนเลยครับ
มันจะมีเหมือน24 ชั่วโมงอะแล้วแต่ว่าแผงไหนแล้วนะเพราะมันจะมีของที่เป็นชาวประมงมาส่ง
ครับ อ่าครับ
ชาวที่เขาหากุ้งหอยปูปลามาส่งมาดักไอ้โง่อะ
ครับ อ่าครับ
พอตี 3ตี 4เขาก็มาส่ง
อ๋อเขามาส่งฝั่งโน้นนะครับ
ถ้าหอยแครงก็มาจากใต้ของกู้ก็จะมาแบบ
ครับ
การเดินทางมาพบกันตอนไหนก็เริ่มขายตอนนั้นแล้วก็จะมี
ที่ อ๋อ
ไลฟ์สดมีเบอร์โทรเรียกหาลูกค้าอะไรเงี้ยอันนี้แนวผักนี่ก็จะมี
เขาก็มา ครับ มาถึงตีห้าทำไมมันเงียบๆเลยฝั่งนู้นนะ
มันเป็นช่วงๆนะมันมีน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ
เป็นช่วงนะครับ อ๋อ
น้องเข้าใจคำว่าน้ำขึ้นน้ำลงไหม
ครับเวลา
คือหมายว่าถ้าน้ำขึ้นอ่ะน้ำมันมาเยอะอ่ะ
ครับ ครับ
ของบางอย่างมันมาได้ก็มาแต่ถ้าน้ำลงของบางอย่างมาไม่ได้มันก็ต้องเบรก
ครับ ครับ
แต่ว่ามันจะมีของที่แช่เย็นเป็นแพ็คๆอันนั้นเขาก็จะมาจากทะเลไทย
อ๋อขอบ ครับ
ทะเลไทยแล้วก็ส่งกันไปส่งกันมา
ครับขอบคุณนะครับ
อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีของจากพม่า
อ๋อครับ
เนี่ยแนวตะเข็บชายแดนแถวเมืองกาญ
อ่า
จะมีสินค้าหลายอย่างนะที่มา
ครับ
ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนี้ที่เขาเปิดตี 5เนี่ยเขาก็จะมา
ครับ อ๋อ
เมื่อปีที่แล้วอ่ะนายกเศรษฐาเขาท่านไปที่วัดหลวงพ่อธรรมะเขาบอกว่าจะเพิ่ม
ครับ อ่า
การค้าขายเนี่ย จาก200,000เป็น2 ล้าน เพราะว่าเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยพม่าไม่ต่ำกว่า500,000 คน
ครับ
เขาสามารถจะเลือกสสได้คนหนึ่งแล้วนะคราวที่แล้วจาก 3เป็น4นะ
ครับ อ๋อเฉพาะ เป็นสี่เลยไหมครับครับ
ทีนี้แบบว่าเขาก็ทำบัตร ส่วนหนึ่งอะโรงงานอะ5,000 กว่าโรงอะเขาก็จะอยู่แนวเนี้ย
ครับ อ๋อ
คนลองคิดดิคำนวณที่5,000 โรงอะ
ครับ
แล้วยังมีประมงอีก
ครับเยอะครับ
อะไรเงี้ยคือหมายว่ามันเป็นแรงงานที่ เคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยที่สำคัญนะ
อ่าครับ
รัฐบาลก็เปิด MOU อ่ะให้ทำบัตรอ่ะ
ครับ
มันน่าจะเปิดทั้งปีนะเพราะว่าแรงงานอ่ะเขาไม่ได้มีเงินเยอะ
อ๋อ ครับ
เหมือนนักท่องเที่ยวจะมาคุณยังเปิด
อ่า
วีซ่าฟรีพาสปอร์ตฟรีได้ 1 เดือนนะอยู่1
ฟรีฟรีวีซ่าอ่าครับ
เดือนอ่ะแล้วแรงงานเนี่ยอย่างเช่นเก็บของตามฤดูกาลใช่ป่ะ
ครับ
ผลไม้รากไม้มันไม่มีทั้งปีนะมันจะมีช่วงเหมือนเก็บทุเรียนเงี้ย
อ่า ครับ
มันก็อาจจะมีเดือน2 เดือน
ครับ
เสร็จแล้วพอทุเรียนหมดก็ย้ายไปอีก
อ๋อ
ย้ายไปเก็บมังคุดย้ายไปเก็บลำไยถ้าเกี่ยวข้าวเงี้ยก็เดือน2 เดือนก็ย้ายไปมันจะเคลื่อนที่
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วถ้าเกิดก่อสร้างอ่ะ พอทำบ้านนี้เสร็จใช่ป่ะก็ไปทำบ้านนั้นบ้านนั้นเสร็จ
ไปทำที่ไหนอ่าครับ
เคลื่อนย้ายมันไม่อยู่กับที่
ขอบคุณมากพี่
เวลาคุณตรวจบัตรอ่ะนี่ร้านนี้เต็มเลย
ขอบคุณครับ
เทียบ100 กว่าอย่างดูได้เหรอ
ครับ เออเขาเพิ่งมาขายกัน วันนี้ผักเพิ่งเอามาสดๆเลยครับ เออ เขาเพิ่งเอามาลงเป็นถุงเป็นถุงนะครับ ผักเยอะดีครับที่นี่ครับ นี่กี่โมง ตีห้าไอ้ตีสี่ ประมาณตีสี่ตีห้าผักเพิ่งเอามาลงครับ มีมะม่วง ใช่กระเจี๊ยบเยอะ มีหน่อไม้นะครับ กะหล่ำสวยมากเลย20 บาทหัวเบ้อเริ่มเลย เป็นหัว เป็นโลแล้วมั้ง
แกမြစ်တယ်မြစ်တယ်
เขาขายยังไงอะ
กลายเป็นหัว
เดี๋ยว
อันนี้เขาขายยังไงนะ
กะหล่ำครับอ๋อเป็นโลนะพี่
เป็นโล
ครับ
กะหล่ำโลละ20กะหล่ำเบาจ้า
คิดว่าขายเป็นหัว
เป็นโลครับ
อันนี้
กำละ15 บาท
15 บาทกำเบอเริ่มเลย
กำใหญ่เลยจ้า15 บาทครับผม
โอ้ ใหญ่กว่าขา
ไหวไหมเนี่ยเขาจะซื้อโอ้ ใหญ่มาก
บรรยากาศเช้าๆนะครับเพื่อนๆ เช้ามืด เป็นตลาดริมทางรถไฟนะครับตรงสถานีรถไฟมหาชัย ขนม
မုတ်လက်ကြီးလို့ပြောတယ်မပကြောင်လို့ပြောတယ်မုတ်လက်ကြီးတွေရမယ်မုတ်လက်
ไปเราเดินไปทางนี้ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับ ก็จะคึกคักแต่เช้าเลยครับของขายคนซื้อคนขายครับ มีปูดองปูเค็ม โอ้มีมะกอกเลย ขายไงพี่มะกอก
โล50
โลละ50ครับ
ของป่า
ของ มะกอกป่า นี่เพิ่งจะตี 5นะครับเพื่อนๆก็บรรยากาศคึกคักดีครับเช้าๆครับ ตลาดมหาชัยครับ ครับ ดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆคึกคักดีครับเช้านี้ครับ ตอนนี้6 โมงแล้วครับ บรรยากาศ